ฟิล์มธนภัทรพูดนิ่มแต่เจ็บจิ๊ดเมื่อชาวเน็ตถามหาแจมรชตะ งงมาก เมื่อพระเอกฟิล์มธนภัทรได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับอยู่ดีๆ ก็มีคนบางกลุ่มมาถามหาพระเอกแจมรชตะกลางไลฟ์ซะงั้น ไม่ว่าจะเป็นแจมอยู่ไหนถามหาแจมทำไมไม่ตอบ งานนี้หนุ่มฟิล์มรีบตอบกลับทันทีว่า ก็เห็นอยู่ว่าผมไลฟ์คนเดียวไม่มีแจมไลฟ์อยู่ด้วยต้องเข้าใจว่าไม่ควรถามถึงต่อให้รู้ผมก็ไม่ควรตอบเพราะมันคือสิทธิ์ของเขา อันนี้ก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันไม่ได้โมโหหรือว่าโกรธอะไร แต่แค่รู้สึกว่าเราต้อง respect เพราะในไลฟ์นี้มีผมคนเดียวผมอยากจะไลฟ์พูดคุยกับทุกคนไม่ได้ว่าอะไรนะแค่อยากให้เคารพสิทธิ์ของกันและกัน การถามผมแบบนั้นมันเป็นการไม่เคารพและไม่เคารพแจมด้วย การที่มาถามหาคนอื่นในไลฟ์ของอีกคนมันเป็นการเสียมารยาทและไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งกันและกันถ้าอยากดูไลฟ์ใครก็ไปหลังไมค์บอกเขางดดราม่าแค่อยากพูดให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมีกฎระเบียบที่ชัดเจน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกัน ฟิล์มธนภัทรพูดนิ่มแต่เจ็บจิ๊ดเมื่อชาวเน็ตถามหาแจมรชตะ